มาในธีมสาวเหนือค่ะ เป็นเจ้านางเหนือ จากตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ไม่ค่อยเต็มค่ะ ก็เลยแบบแต่งอะไรดีให้พี่บอมจำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบสาวเหนือละกัน ไม่น่ามีใครแต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอดีเป็นคนเหนือค่ะ ก็เลยไหนๆก็แต่งละชุดทางเหนือไปเลยดีกว่า นี่งานที่3แล้วค่ะ ถ้าเป็นของคู่นะคะ งานคู่ใช่ รู้สึกว่าเขาเป็นธรรมชาติอะค่ะ แล้วเคมีเขาแบบว่าไม่ต้องสร้างสรรค์เยอะอะค่ะ คือเขาแบบช่วงเวลาเขา shot feel กันมันแบบ สะใจมากเลย
ชอบความน่ารักความเป็นธรรมชาติของน้องทั้งสองคนค่ะ
คือ ใช่ เขาชอบแบบ eye contact กับแฟนคลับอะค่ะแบบชอบชวนแฟนคลับคุยเล่นมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบในความเป็นตัวของตัวเขาเองทั้งสองคนเลย
ก็สู้ๆนะคะพี่โอมพี่ฟลุ้ค
สู้ๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย
วันนี้ไม่ชนะไม่เป็นไรเราให้กำลังใจเต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูจากยามนี่คือแน่นอนด้อมวัดพุแน่นอนครับ คือทั้งสองคนเขาเก่งมากๆเลยครับ ทางด้านการแสดงแล้วก็ในสิ่งที่เขาชอบทั้งสองคนเลย อย่างน้องต้าเขาการแสดงโหต้องยกให้เลยครับ ยิ่งซีนดราม่านี่คือโอ้โห มันทัดใจมาก แล้วก็เรื่องการร้องเพลงน้องก็ไม่ได้แย่เลยครับ เก่งมาก ส่วนพี่บอมนี่คือโอ้โห ถ้าทุกคนเห็นนะครับ คือจะโดนพี่บอมตกแน่นอนเขาน่ารักมากเลย ก็อยากจะให้แบบว่า support ทั้งสองคนนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยค่ะ ไม่ว่าน้องจะเลือกเส้นทางไหน ก็จะมีพวกเราอยู่ทุกเส้นทางที่น้องอยู่เลย
ก็เหมือนกันครับ คือไม่ว่าน้องต้าหรือพี่บอม จะมีงานคู่งานเดี่ยวหรืองานอะไรก็แล้วแต่ ก็พวกเราอะครับจะคอย support ทั้งสองคนไปตลอดเลยครับ
เนเจมค่ะ
อ๋อเนเจมส์ค่ะ ปีแล้วค่ะ
ได้ปีกว่าๆแล้ว
ปีกว่าๆแล้ว
ทุกอย่างเลยที่เป็นเขา
เขา ใจเย็นๆใจเย็นๆเขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาเป็นน่ารักมาก
ค่ะเขาเป็นคนแบบใส่ใจกับแฟนคลับมากๆเลย เป็นคนที่แบบเวลาเราไปเจอแล้วแบบว่าเหมือนเราได้รับพลังกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเราให้พลังเขาเขาก็ให้พลังเรากลับมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเนเจมไม่ค่อยมี
เนเจมค่อนข้างจะเป็นคู่รักที่หยุ่มกัน อุ้ยเป็นคู่พี่น้องที่หยุ่มกันซะมากกว่าค่ะนั่นคือความน่ารักของเนเจมค่ะ
เป็นคู่พี่น้อง
รักเนเจมมากค่ะ แบบว่ารักมากๆ แล้วก็อยากให้เนเจมแบบน่ารักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ไม่ว่าเนเจมจะทำอะไรหลังจากเนี้ยเราจะคอย support เนเจมเสมอไปให้เต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะคอยดันหลังเอง
คือชอบตรงที่เป็นความคือน้องบอมจะเป็นคนที่มีความธรรมชาติอะค่ะแล้วก็มีอย่างน้องต้าเนี่ยก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงก็คือเห็นแล้วก็คือมัน รู้สึกว่าเขาเป็นมิตรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตามเขามาเรื่อยๆคือตามมาทุกงานก็คือไม่เคยผิดหวังเลยก็คือมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอน้องค่ะก็คือเราเป็นวัยทำงานนะคะพี่พอเรามาเจออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายขึ้น มันเป็นความสุขหนึ่งของคนเป็นติ่งอะค่ะต้องบอกว่าคนที่เป็นติ่งเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าคือแค่มาเจอมันก็มีความสุขแล้วมันก็แบบอะไรที่มันหนักๆก็คือมันเบาลงมากเงี้ยพี่จริงๆ
ก็อยากบอกเนเจมว่าก็อยากเห็นเนเจมเติบโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนเจมแบบเดินไปข้างหน้าได้เลยไม่ต้องห่วงข้างหลังมีพวกเราคอย support อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้หน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เพราะว่ายังไงก็มีพวกพี่ๆคอย support เนเจมอยู่แล้ว
ต้ากับบอมอะเคมีเข้ากันมากเวลาเล่นละครนะคะคือเราปกติเราไม่ได้ดูซีรีส์วายแต่พอเป็นเขาสองคนน่ะเรารู้สึกว่ามันมีเคมีบางอย่างที่ทำให้เราอยากดู ใช่ค่ะและนิสัยส่วนตัวของทั้งสองคนน่ะน่ารักด้วย
น้องจะมีความเป็นตัวของตัวเอง ความธรรมชาติของน้องนี่แหละทำให้เราตามอะค่ะ คือเขาแบบเขาดูแล้วแบบธรรมชาติดีอะค่ะ ทั้งสองคน ถึงได้ชอบ
ก็วันนี้อยากให้โอมฟลุ้คสู้ๆนะ เดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้
โอเค วันนี้ก็ฝากให้โอมฟลุ้คสู้ๆเหมือนกัน เพราะว่าไมบูเราจะพยายามส่งใจไปให้เต็มที่นะคะ
เพิ่งตามวันแรกใช่ป่ะแล้ววันรุ่งขึ้นก็กดบัตรอันนี้มาเลยคลั่งรักเขามาก คลั่งรักเขาเขาน่ารักอ่ะเขาคือแพ้ทุกอย่างเลยที่เป็นเน็ตทุกอย่าง ใช่เขาน่ารักมากจริงจริงๆเพิ่งมาติ่งเนาะแล้วก็ อาจจะยังแบบว่าไม่ได้รู้จักลึกขนาดนั้นแต่แบบพยายามที่จะแบบว่าทำความรู้จักกับเขาให้ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จะบอกว่ารักนะ <laughs> ได้แต่หวังว่าเขาคงไม่ตีกันระหว่างในมีตใช่ใช่เพราะเขาตีกันบ่อยมากใช่ใช่ค่ะ ใช่ให้แบบว่ารักกันวันหนึ่งเนาะ
ก็แต้มบุญหมดแล้วค่ะวันนี้ <laughs> ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้ขึ้นไป ถ่ายรูปกับน้อง แล้วก็ ขอบคุณงานดีๆอย่างนี้นะคะ จะมาอีกเรื่อยๆ <laughs> ค่ะ ก็ชอบมากเลยชอบทุกช่วงเลย ไม่ว่าจะเป็นโชว์ของน้อง แล้วก็ moment ดีๆ ที่ทาง FEED จัดให้นะคะ ก็อยากให้มีงานอย่างนี้บ่อยๆ แล้วก็มีทุกปีเลยค่ะ
วันนี้แบบดีใจมากเลยค่ะ ที่แบบว่าได้มาดูโชว์วันนี้เพราะแบบเป็นเพลงที่ชอบมากๆเลยแบบทุกเพลงที่เลือกมาแบบร้องตามได้ทุกเพลงแบบ enjoy มากๆเลยกับงานในวันนี้ค่ะ เป็นแฟนคลับเน็ตเจมค่ะ แล้วก็แบบมีติดตามผลงานของน้องๆทุกคนอยู่แล้วด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอมฟลุ้คหรือว่าต้าบอมก็ตามค่ะ
อย่าลืมกด record นะใครที่มาบนเวทีอย่าลืมกด record นะ
ใช่คือว่าไม่คิดเลยว่าแบบงานเนี้ยจะเกิดขึ้นมันมีโอกาสน้อยมากที่ทั้งสามด้อมทั้งสามคู่เนี่ยจะมาร่วมงานกันแล้วก็มันเกิดขึ้นในงานนี้อะค่ะ
ใช่
อยากฝากอะไรถึงเนเจมส์ก็วันนี้ดีใจมากได้เห็นพัฒนาการในเรื่องการร้องการเต้นของเน็ตเจมส์ในเรื่องของวาไรตี้หรือว่าการแสดงอะไรเงี้ยที่มันแบบดีขึ้นจากที่เราเคยได้ติดตามมา วันนี้ก็รู้สึก happy ที่ได้ชมผลงานอีกชิ้นหนึ่งของน้องๆค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะ รักนะคะ
วันนี้ต้าบอมแบบเก่งมากค่ะโอ้โหเอาอะไรไปเก่งขนาดนั้น มันสุดยอด แล้วจะภูมิใจกันสุดๆนะคะพูดถึงน้องต้าหน่อย
ก็วันนี้เก่งมากต้าแบบว่าพูดเก่งมากวันนี้แล้วก็แบบทางพี่บอมด้วยวันนี้พี่บอมก็เก่งมากแล้วก็ศิลปินทั้ง6คนเลยวันนี้เก่งมากๆเลยค่ะแบบวันนี้ก็ สนุกมากที่ได้มาดูการแสดงวันนี้นะคะ
ใช่ก็ฝากน้องต้านะคะ แล้วก็พี่บอมนะคะ ไว้ในดวงอกดวงใจนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ พี่ๆศิลปินอีกทั้ง4ท่านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าว่าใครไม่รักนะคะ เรารักค่ะ รักนะต้าบอมบ๊ายบายสามคำต้าบอมเหรอ
ขอมีดคู่
ขายงานคู่
น่ารักมาก
ความประทับใจวันนี้เหรอ ก็ถือว่าเป็นกีฬาเนาะเป็น feel แบบ วายลิมปิกอะเป็นเกมมีให้แบบว่า อะไรนะเขาเรียกว่าแฟนคลับอะขึ้นไปเยอะมากนะ10 กว่าคนนะเล่นได้เล่นทุกเกมเลยใช่ไหมก็รู้สึกว่าโอเคนะแบบว่าแฟนคลับได้มีส่วนร่วมกับทุกๆบ้านทุกๆด้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วของแจกน่ารักมากเป็น Care Bear เป็น Care Bear อาเจสพูดอะไรหน่อย
คือมันมีความน่ารักตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมก็คือเหมือนเป็นเกมกีฬา แล้วก็ทุกคนก็คือจิ้นฟินกันทุกคู่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ทิ้งนะคะ การเรียนการสอนเนาะแบบว่าพวกแบบคำศัพท์คณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นงานที่ดีค่ะ